คลิปนี้นำเสนอเกี่ยวกับการคุ้มครองชั่วคราวของจำเลย การขอคุ้มครองชั่วคราวของจำเลยในคดีแพ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญ เพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของจำเลยในระหว่างการพิจารณาคดี โดยการคุ้มครองนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาสุดท้าย ในสถานการณ์ที่คดีอาจใช้เวลานาน หรือมีความเสี่ยงที่การตัดสินใจของศาลจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตหรือทรัพย์สินของจำเลย การขอคุ้มครองชั่วคราวจึงเป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่ช่วยให้จำเลยสามารถปกป้องตนเองได้ การดำเนินการขอคุ้มครองชั่วคราวประกอบด้วยขั้นตอนที่ชัดเจน เช่น การจัดเตรียมเอกสาร การยื่นคำร้องต่อศาล และการรอการพิจารณาคำร้องจากศาล เพื่อให้ศาลพิจารณาว่าจำเลยมีเหตุอันควรที่จะได้รับการคุ้มครองหรือไม่ ด้วยเหตุนี้การเข้าใจและปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้จำเลยได้รับการคุ้มครองตามที่ต้องการในกระบวนการยุติธรรมนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันอันตรายหรือความเสียหายต่อฝ่ายที่ถูกกล่าวหา ศาลจะพิจารณาหลักฐานและเหตุผลในการยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว ประเภทของวิธีการคุ้มครองชั่วคราว จำเลยสามารถยื่นคำร้องต่อศาลในหลายลักษณะ ดังนี้ การขอระงับการบังคับคดีชั่วคราว หากจำเลยเห็นว่าการบังคับคดีที่โจทยื่นฟ้องอาจก่อให้เกิดความเสียหายหรือไม่ถูกต้อง จำเลยสามารถขอให้ศาลระงับการบังคับคดีชั่วคราวได้ เช่น ขอให้ศาลมีคำสั่งให้โจทก์วางเงินต่อศาล หรือหาหลักประกันมาให้เพื่อการชำระค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่าย จำเลยสามารถขอให้ศาลสั่งป้องกันไม่ให้โจทก์ดำเนินการใดๆ กับทรัพย์สินของจำเลยจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาสิ้นสุด เช่น ขอให้ศาลสั่งห้ามโจทก์ยึดหรือขายทรัพย์สินของจำเลยจนกว่าศาลจะตัดสินคดี จำเลยสามารถขอให้ศาลสั่งป้องกันไม่ให้โจทก์ดำเนินการใดๆ กับทรัพย์สินของจำเลยจนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาสิ้นสุด เช่น ขอให้ศาลสั่งห้ามโจทก์ยึดหรือขายทรัพย์สินของจำเลยจนกว่าศาลจะตัดสินคดี การขอคำสั่งห้ามชั่วคราว จำเลยสามารถขอให้ศาลสั่งห้ามโจทก์ดำเนินการบางอย่างที่อาจทำให้จำเลยได้รับความเสียหาย เช่น การสั่งห้ามโจทก์ทำการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จเกี่ยวกับจำเลย หรือการสั่งห้ามดำเนินการตามสัญญาที่พิพาทกันจนกว่าจะมีคำพิพากษา ขั้นตอนในการขอคุ้มครองชั่วคราว ศึกษาเงื่อนไขและกฎหมาย ตรวจสอบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือกฎหมายเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับคดีนั้นๆ ตัวอย่างกฎหมายและมาตราที่เกี่ยวข้อง มาตรา สองร้อยห้าสิบสาม ถ้าโจทก์มิได้มีภูมิลำเนาหรือสำนักทำการงานอยู่ในราชอาณาจักร และไม่มีทรัพย์สินที่อาจถูกบังคับคดีได้อยู่ในราชอาณาจักร หรือถ้าเป็นที่เชื่อได้ว่าเมื่อโจทก์แพ้คดีแล้วจะหลีกเลี่ยงไม่ชำระค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่าย จำเลยอาจยื่นคำร้องต่อศาลไม่ว่าเวลาใดๆ ก่อนพิพากษาขอให้ศาลมีคำสั่งให้โจทก์วางเงินต่อศาลหรือหาประกันมาให้เพื่อการชำระค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายดังกล่าวได้ วรรคสอง ถ้าศาลไต่สวนแล้วเห็นว่ามีเหตุอันสมควรหรือมีเหตุเป็นที่เชื่อได้ แล้วแต่กรณีก็ให้ศาลมีคำสั่งให้โจทก์วางเงินต่อศาลหรือหาประกันมาให้ตามจำนวนและภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยจะกำหนดเงื่อนไขใดๆตามที่เห็นสมควรก็ได้ วรรคสาม ถ้าโจทก์มิได้ปฏิบัติตามคำสั่งศาลตามวรรคสอง ให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ เว้นแต่จำเลยจะขอให้ดำเนินการพิจารณาต่อไป หรือมีการอุทธรณ์คำสั่งศาลตามวรรคสอง มาตรา สองร้อยห้าสิบสาม ทวิสอง ในกรณีที่โจทก์ได้ยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาคัดค้านคำพิพากษา ถ้ามีเหตุใดเหตุหนึ่งตามมาตรา สองร้อยห้าสิบสาม วรรคหนึ่ง จำเลยอาจยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา แล้วแต่กรณี ไม่ว่าเวลาใดๆ ก่อนพิพากษา ขอให้ศาลมีคำสั่งให้โจทก์วางเงินต่อศาลหรือหาประกันมาให้เพื่อการชำระค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายดังกล่าวได้ วรรคสอง ในระหว่างที่ศาลชั้นต้นยังมิได้ส่งสำนวนความไปยังศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา คำร้องตามวาระรกหนึ่งให้ยื่นต่อศาลชั้นต้น และให้ศาลชั้นต้นทำการไต่สวน แล้วส่งคำร้องนั้นพร้อมด้วยสำนวนความไปให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาสั่ง วรรคสามให้นำความในมาตรา สองร้อยห้าสิบสาม วรรคสอง และวรรคสาม มาใช้บังคับแก่การพิจารณาในชั้นอุทธรณ์และฎีกาโดยอนุโลม เตรียมเอกสารรวบรวมเอกสารที่จำเป็น เช่น คำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว หลักฐานที่สนับสนุนการขอคุ้มครอง และเอกสารประจำตัว จัดทำคำร้อง เขียนคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว โดยระบุเหตุผลที่ขอคุ้มครองและรายละเอียดที่เกี่ยวข้อง ยื่นคำร้องต่อศาล นำคำร้องและเอกสารที่เตรียมไว้ไปยื่นที่ศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดี พิจารณาคำร้องรอการพิจารณาคำร้องจากศาล ซึ่งอาจมีการนัดไต่สวนเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงเพิ่มเติม รับคำสั่งศาล หากศาลมีคำสั่งอนุญาตให้คุ้มครองชั่วคราว จะได้รับเอกสารคำสั่งที่ชัดเจนเกี่ยวกับการคุ้มครองที่ได้รับ ปฏิบัติตามคำสั่งศาล ปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือข้อกำหนดที่ศาลระบุในคำสั่ง ติดตามผลหากมีความจำเป็น สามารถติดตามผลหรือต่อสู้ตามกฎหมายต่อไปได้ บทสรุป การขอคุ้มครองชั่วคราวของจำเลยในกระบวนการยุติธรรมเป็นขั้นตอนที่จำเลยสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลออกคำสั่งคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของตนเองในระหว่างที่คดีอยู่ระหว่างการพิจารณา ทั้งนี้เพื่อให้มั่นใจว่าการดำเนินคดีเป็นธรรมและไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อสิทธิของจำเลยอย่างไม่เป็นธรรม จัดทำโดย นางสาวกนรา ปัทมสุทธิกุล รหัสนักศึกษา หกห้าสองสี่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นางสาวขวัญชยา มากมี รหัสนักศึกษา หกห้าสองสี่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ศูนย์หก นายเพิ่มยศ เจียนวงศกุล รหัสนักศึกษา หกห้าสองสี่ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี